สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนค่ะ
ครับผมก่อนเกม
ก่อนเกมวันพรุ่งนี้
ต้องเจอเราสองคน
ค่ะ
นะ เกมตกค้าง
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะพี่ เราออกไปเยือนบางกอก FC ค่ะ
สุดมัน
ผลการแข่งขันก็ออกมาเป็นอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าเราเสมอไปที่0-0นะคะพี่
ก็ ต่างคนต่างมีโอกาสนะแต่ได้รับการโหวตจากผู้สื่อข่าวนะ
ค่ะ
ในเกมทั้งหมด9คู่เนี่ย เป็นคู่เราเนี่ยเป็นคู่ที่ สน
อืม
ุกมากในระดับหนึ่งถึงแม้จะไม่มีสกอร์เมื่อเปรียบเทียบกับอีกคู่หนึ่งในวันอาทิตย์นะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นสิงห์ท่าเรือเปิดบ้านพ่ายให้กับ BBCU นะแต่เกมวันเสาร์เนี่ยเราเป็นเกม5ดาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าผัดกันรุกผัดกันรับนะครับแล้วก็โชว์ความสามารถกัน ทั้งแก้เกมทั้งทุกอย่างมีหมดเลยนะแต่ก็ไม่ที่ไม่มีอย่างเดียวคือสกอร์
ค่ะ ใช
นะโห่ ซึ่งเราอยากให้มีมากเลย โดยเฉพาะเยาเฮอร์มันเนี่ยนะโอ้โหทำประตูแล้วทำประตูอีกอะไรเยอะแยะหมดโอกาสมีไหม
ค่ะ
มีทั้งสองทีมเลยนะครับเขาก็มีเราก็มีก็ ถือว่าแฟร์ๆนะ1แต้ม
เอาแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้ม
แต้มก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ค่ะ
แต่ ในวันพรุ่งนี้สิ สำคัญกว่าเป็นเกมตกค้างซึ่งมีคู่เราคู่เดียวเลยนะที่เตะ
คู่เดียวเลย
คู่เดียวเลยนะหลีกทางให้ทางนักเตะทีมชาติเขาเราก็ต้องจำเป็นต้องเลื่อนนะว่าปตท.เขาขอเลื่อนมาเป็นจริงๆแล้วต้องเป็นวันนี้
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องเป็นวันนี้แต่บังเอิญวันนี้มี FA Cup ด้วย
อืม ก็เลยต้องแบบ
ก็เลยก็ เลื่อนไปสักวันหนึ่งก็ไม่เป็นอะไรนะอะไรเงี้ยก็
อีกวันหนึ่งเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
เพิ่มวันพักกันมาอีก1วัน
ค่ะ
นะทั้งเขาและเราเขาเองเขาก็เตะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเหมือนกันนะเขาก็โอ้เก่งเขาไปชนะได้ที่ตราด
ค่ะ
FC นะ2-1หลังจากที่โดนยิงนำไปก่อนด้วย
ค่ะ
นะจาก ที่ผ่านมา ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เดิมเราเจอปตท.เนี่ยเขาเองเขาเคยมาใช้สนามเรานะเป็นสนามเหย้าอยู่พักหนึ่งซึ่งตอนนั้นโอ้โหเทียบชั้นกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราชนะเขาแบบกระจุยกระจายเลยแหละนะพอหลังจากนั้นมาเขามีการเปลี่ยนแปลงในการทำทีมโดยปตท.เขามาทำทีมเองเนี่ยโอ้โหเกมมาผิดหูผิดตา
ค่ะ ค่ะ
เราเองก็เคยไปเล่นในสนามแห่งนี้ PTT Stadium เนี่ยซึ่งครั้งแรกที่เราได้ไปเยี่ยมสนามเนี่ยนะ ก็สนามก็ยังไม่เรียกว่ายังไม่สมบูรณ์เลยแหละพูดไงไม่สมบูรณ์อะไรเลยแหละเราก็ ไปแพ้เขาแบบ น่าชนะ
อืม ยังไงที่แพ้แบบน่าชนะ
ไปแพ้แบบน่าชนะ คือเราไปเสียท่าพลาดท่า ในช่วง
ค่ะ
ท้ายๆเกมไง ให้เขาตัดบอลไปได้แล้วก็ไปยิงเป็นประตูชัยไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้แบบ
ค่ะ
น่าเสียดาย
ค่ะ
เขากลับมาเล่นในบ้านเรา เราก็ชนะเขา
อืม
เราก็ชนะเขา
ชนะเขาได้
ชนะเขาได้ก็เนี่ย แล้วกลับไปเล่นที่บ้านเขาอีกเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
ก็ไปเสมอเขาได้แบบน่าชนะ
อืมอืม
โอ้โหเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมคู่นี้ ถ้าเป็นราคาต่อรองนะ
แม่อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ออกได้ทั้งสองทางเลยออกได้ทั้งสองทางเลยแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่าโค้ชเองเขาก็ต้องการที่จะรักษาสถิติ
ค่ะ
ไร้พ่ายมาตอนนี้เนี่ยทั้งหมด4แมตช์รวมทุกถ้วยเนี่ย
ค่ะพี่
รวมทุกถ้วยนี่5แมตช์แล้วสิ
มาถ้ารวมวันเสาร์ด้วยก็จะเป็น
5แมตช์ใช่นะรวมทั้งโตต้าด้วยนะ
ค่ะ
5แมตช์แล้วยังไร้พ่ายอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย สถิติในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังต้องคงต้องรักษาไว้นะเพราะว่าโค้ชเองมั่นใจว่า ถ้าพรุ่งนี้เราผ่านปตท.ระยองได้หรือแม้แค่มีแต้มเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าทีมนี้ทีม Air Force AVA FC ปัจจุบันเนี่ยสู้ได้ทุกทีม
อืม
นะหลายๆคนคงได้อ่านข่าวแล้วแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้จะเป็นการพิสูจน์ว่าทีมที่ยังไม่ได้แพ้ใคร4ทีมเนี่ยจะคงอยู่อย่างนั้นหรือไม่หรือใครจะเสียสถิติไม่แพ้ในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวรู้กันพรุ่งนี้แน่นอน
นะก็พรุ่งนี้พูดง่ายๆถ้า Air Force Airways ชนะ ก็จะเหลือแค่3ทีมเท่านั้นเองที่ยังไม่แพ้ใครแล้วทีมเราก็จะกระโดดขึ้นมาอยู่ประมาณที่4นะในกรณีเดียวกันถ้า
ค่ะพี่ ค่ะ
เสมอด้วยกันทั้งคู่ก็ยังมีทีมที่ไม่แพ้เท่าเดิมคือ4ทีม
ค่ะ
แล้วเราก็กับปตท.ก็จะโดดขึ้นไปในที่4ที่5 เพราะมี9แต้ม
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราพลาดเรายังอยู่ที่เดิมแต่ปตท.ขึ้นมาอยู่แทน แค่นั้นเองพรุ่งนี้เนี่ย
อืม
ตำแหน่งในอันดับ ตารางเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีแต่ จะสูงขึ้น
คือดีขึ้น
จะดีขึ้นเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะผลออกจะมาเป็นแพ้เสมอแต่ถ้าชนะนี่เดทขึ้นแน่นอนนะพรุ่งนี้ต้อง ให้กำลังใจกันไปเยอะๆนะก่อนที่จะไปเที่ยวสงกรานต์กันเนี่ยนะเพราะเห็นมีบอกว่าแฟนคลับที่ปตท.เตรียมน้ำไว้สาดเราเต็มที่เลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะพี่เขาบอกว่าขอหลังเกมขออนุญาตเล่นสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยนิดนึงก็อยากให้แฟนคลับก็เตรียมตัวมีโทรศัพท์ก็พกใส่ถุงพลาสติกให้เรียบร้อยเนาะ
ใส่ถุงเก็บไว้ซีนดีๆซีนดีๆนะเพราะว่าเขาก็สืบสานประเพณีไทยเหมือนกันนะเพราะว่าเราเองเราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะเชียร์บอลก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม
ค่ะ
ประจำชีวิตเราและตอนนี้นะในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยกิจกรรมการดูฟุตบอลก็เป็น
ใช่
entertainment อย่างหนึ่งแล้วที่
ค่ะพี่
หลายๆครอบครัวนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ รถออกกี่โมง
พรุ่งนี้นะคะ
สำคัญ
ถ้าเกิดว่ามีแฟนคลับที่สนใจนะคะ อยากจะเดินทางไปกับรถสโมสรนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์
อือฮึ
0885031466 ค่ะ
ครับ
รถออกเวลาเที่ยงตรง
เที่ยงตรง 12 นาฬิกาตรงวันพรุ่งนี้นะครับผมก็พยายามแต่งตัวที่สบายๆใส่โลโก้
ใช่ค่ะ
Air Force ด้วยเยอะๆแล้วกันนะแต่ก็ อะไรเขาเรียกว่า เตรียมอุปกรณ์กันน้ำอ่ะ
ใช่
สำหรับเครื่องมือสื่อสารของเราไว้ให้พร้อมนะครับผมแล้วก็
ไว้ด้วย
แว่นกันแดด ครีมกันแดด อะไรพวกนี้นะร่มเริ่มเตรียมไปให้พร้อมเลยนะครับผมเพราะมันป้องกันได้หลายอย่างทั้งน้ำทั้งแดดป้องกันได้หมดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยขอให้ทุกท่านตรงเวลาด้วย
ค่ะพี่
เพราะว่ามันจะเข้าช่วง long weekend ยาวแล้ว
อืม
เกรงว่าระยะทางจากกรุงเทพไปจังหวัดระยองสนามปตทจริงๆมันไม่ไกลไม่ถึงระยองเนี่ยประมาณ200กิโลเนี่ยนะ
ค่ะพี่
เกรงว่าจะใช้เวลานานเดิมปกติ2ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วพรุ่งนี้อาจจะเป็น 3-4 ชั่วโมง
3 หรือ 4 ชั่วโมงได้
เพราะว่ารถค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนตรงต่อเวลาจริงๆนะครับเที่ยงก็คือเที่ยงนะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
12 นาฬิกาตรงปุ๊บล้อหมุนทันที
ค่ะ
ใครจองตั๋วไว้แล้วก็อย่าลืมเอาตั๋วมาด้วย
ใช่
ครับผมนะอ่ะอย่างอื่นมีอะไรต่ออ๋อถ้าใครไปไม่ได้นี
ก็มีค่ะพี่ส่วนแฟนคลับที่แบ่บไปดูไม่ได้ค่ะ
นะเพราะว่าบางคนอาจต้องเตรียมตัว เรียกกลับบ้านนะไป รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ต่างจังหวัดต้องเดินทางก่อนเนี่ยก็พรุ่งนี้เนี่ยเรามีการถ่ายทอดสดด้วย
ใช่ ค่ะ
นะตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานะทาง True Sport ช่อง
เป็นต้นไปเลย
74 นะครับทาง
ค่ะ
True นะฮะใครที่ก่อนออกเดินทางหรือจะเตรียมการเดินทางหลังจากเกมผ่านไปแล้วหรือว่าใครที่จะเดินทางออกตั้งแต่เช้าเนี่ยก็กลับไปให้ทันแล้วกัน
ใช่
นะ True 74 มีถ่ายทอดจริงๆนะเป็นครั้งแรกของสนาม PTT Stadium นะที่เขาได้ทำการถ่ายทอดสดนะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะติดปัญหาเรื่องสัญญาณการถ่ายทอดแต่ปรากฏว่าเขาได้ clear cut กันเสร็จแล้วว่าพรุ่งนี้มีการถ่ายทอดสดแน่นอน
ค่ะ
และเราก็โชคดีอีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วสามอาทิตย์ติดกันแล้ว
3 อาทิตย์ติดกันแล้วครับ Air Force นะครับแต่ใน3อาทิตย์นั้นนะเรายังไม่มีแต้มเลยนะมี2แต้มเอง
มีสองแต้ม
นะมี 2แต้มเองเพราะฉะนั้นลองดูซิว่าการถ่ายทอดสดพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นโชคดีให้กับ Air Force AVFC อีกครั้งหรือไม่
จะคิดว่าโชคดี
นะทุกคนต้องคิดว่าโชคดีนั่นเองเพราะว่า ก่อนหน้าเราเนี้ย ก่อนหน้าที่เราจะเดินทางเนี่ยโอ้โหเรามีสัญญาณที่ดีหลายอย่าง
ค่ะ อย่างเช่น
โอ้ยมีการสืบสานตำนานไทย รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่โอ้โหเมื่อวานนี้เป็นไงสนุกไหมใครคงเห็นภาพกันแล้วนะ
ก็เห็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวตอนท้าย
ตอนท้ายนะมีอีกนะโอ้โหแบบลองไปดูแล้วกันนะครับว่า นักเตะชาวต่างชาตินี้อยู่ในทีมเราทุกคนเนี่ยโอ้โหรู้สึกเขาเรียกอะไร เข้าถึงเพณีไทยเรื่องงานสงกรานต์นี้เหลือเกินนะมีการแต่งกายกันโอ้โหเดี๋ยวคอยไปดูนะตอนท้ายนะ
ค่ะ
มีการแต่งกายแบบประยุกต์ใน feel ของเขาอะนะ
ค่ะ
มีการถ่ายรูปหยอกล้อโอ้เยอะแยะไปหมดเลยปะแป้งแล้วลองดูซิว่า พวกเขาเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเกมวันพรุ่งนี้อย่างไรเหมือนกับการที่เขาให้ความสำคัญกับประเพณีไทยรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ของสโมสรนะและมีภาพกันตอนท้ายอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครไปไม่ได้ก็ดูถ่ายทอดสด
ค่ะ
True 74 นะห้องสนามกีฬาของเราแล้วก็
ใช่
ช่วงสงกรานต์นี้
ค่ะพี่
สโมสรและเราสองคนก็อยากให้ทุกท่านนะครับเดินทางไปรดน้ำดำหัวเยี่ยมเยียนผู้ใหญ่นะครับผมก็ขอให้โปรดระมัดระวังนะครับผมแล้วก็ การดื่มสุราขณะขับรถหรือดื่มสุราในระหว่างขับรถเนี่ยก็ไม่เป็นผลดีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับผมพวกเราเนี่ยนามสโมสร
ค่ะ ค่ะ
AVA สโมสร Air Force AVA FC ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านเดินทางกลับทั้งไปและกลับโดยสวัสดิภาพนะครับกลับมาเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักเตะของเราอีกต่อไปนะครับผมนะในช่วงท้ายนี้ก็คงไปดู
ค่ะ
ภาพ
บรรยากาศ
บรรยากาศเมื่อวานนี้กันดูซะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราสองคนนี้ต้องขออนุญาตไปเล่นสงกรานต์กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงกลางเดือนเมษานำนาวามารดน้ำกัน แดดมันร้อนระอุช่างมัน มาร่วมกันเล่นน้ำสงกรานต์โบราณมาประเพณีสืบไป เราคนไทยช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมด้านธรรมเนียมโบราณวันสงกรานต์กลางเดือนเมษา ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่านาวาสงกรานต์ ทาแป้งสาวขาวขาวทาหน้า บุตรสบานาฟ้าสงกรานต์ฟ้อนรำวงรำสนุกรำสนานนวลนงครานฟ้อนรำงามดีเต ย้อนย้อนเตเตเตย้อนย้อน ฟอนกลองยาวหนุ่มสาวร่วมย้อนเต ย้อนย้อนเตเตเตย้อนย้อนเต ย้อนย้อนเตเตเตย้อนย้อน ฮ่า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  ฮ่าฮ่านาวาสงกรานต์ ต่างเล่าขานสืบสานกันมา นำนาวามาเล่นสงกรานต์ต่างชาติแห่เข้ามาสำราญมาเล่นสงกรานต์บุญงานบ้านเรา มาสืบสานตำนานกันไว้ มาร่วมใจเล่นน้ำสงกรานต์น้ำสะแอ่งทาแป้งนงครานร่วมสืบสานนาวาสงกรานต์ตี ย้อนย้อน ตีตีตีย้อนย้อน ฟ้อนกลองยาวหนุ่มสาวร่วมย้อนตี ย้อนย้อนตีตีตีย้อนย้อน ตี ย้อนย้อน ตีตีตีย้อนย้อน ฮ่าฮ่า ฮ่า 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 ฮ่านาวาสงกรานต์